ทุกคนเนี่ยค่ะเป็นเจะาิแซ่บอยู่ทางฮานดักซุ่มอยู่ตั้งอยู่คำหุ่งเดี๋ยวเราไปกันเลยยันตุเตรมตัวนี้เฮาก็หดหานแล้วคนลายเติบเนะาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน ตู้เลยยานตู้เต็มตาสุดท้ายเขาก็ได้ตู้เบอร์สิบเก้าแล้วแต่ว่าลูกค้าหาก็ออกไปเมื่อกี้เนาะเขาก็เลยได้เมียนดย้วยเมียนวงเองเราไปเอาผักเลยเลย ผักเป็นแบบบุ๊เซี่เนาะแต่ว่าก็มีเลยแหล,และเอาผักไปก่อนอเอากหอมมาแล้ว เป็นปลานิลเนาะปลากระตูเนื้อเติบแล้วก็มีน้ําซุปมีข้าวปุ้นมีพักจะเป็นพักลวกแล้วก็เป็นทั่วง,งอกเดี๋ยวเาจะให้เบิ่งบรรยากาศหอบๆอพร้อม้านเนาะจะเป็นยู่กงตนน้นไม้ใหญ่จะมีแสงจากจัน,งนงงงงโนงปััอยูปารดงผงไฟเนพะ โอ้มันนั่นอันนี้ที่ได้จุมบัวขับสายแจ้มาเบิ่งขั้นตอนของการปรุงเลยอันนี้เป็นพี่เท่าก็เอาอันเอาน้ำชุใส่ก่อนแล้วปัดเดะตามด้วยประเดะปลาละปัดถาดแล้วก็ตามด้วยขิงเจียวขิงเขาซื้อหน่วยอะไรของกินเผ็ดใส่หลายกับเผ็ดใส่ในอ่ะ ั้งเราจะกูบุกินห้มามห้าเด้ d คนพิเศษคนสำคัญคนจะจ่ายเงินมืดมปลาปลา,าส,ญญาสต้ชิมกานหน้าชิมก่อนปรุงอ,อ,อย่าปรุงก่อน,าาอ,อนชิมกรุกน้อนระ้น้ำย่างน้ำย่างน้ำแล้วมันบละลายเพราะมันน้ำอ่ะอ่อยอันลัาหามแล้ว น้ำอน้อยเวลาคนณอกหักเขาจะกินน้ำอะไรเลยเกสรในมาตึงเองหลงหัวไก่สวนก้นไก่ตู่ไก่ประเดี๋ยวเขาควรเขาประเดี๋ยววันนี้ก็จะบีบเอาอะไรเขาควรจะถ่งอะไรก็จะบีบเอาต้มน้ำมันต้มน้ำมันหอนแล้วก็เอา

แต่รู้สึกว่ายุ่ป้าเส,เสียงไงเสียงไม่ชิลิบนี่นะดังแค่ดังว่าแม่นบรรยากาศบบแบบยุ่ป้ายุคู้เลยเสียงเขาแต่ผู้เหมดอนท่บ้านของยังสุดขับวะอย่างนี้คนไกเฮ็ดเฮ็ดเขามาทำลายแซ่แซ่บบอจีแซ่บ รียบร้ยทุกคนเหลือแตก่การการก็สืบอเหลือตอนนี้ก็อดเวลากลับบ้านแล้วคิดเี่ยมแล้วก็กลับบ้านเนะาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย